สวัสดีทุกคนด้วยครับเข้าสู่ช่อง Demon Cat กับแนวทางการเล่นเกมชิงถ้วยใน aov ใน part ที่สองครับผม ใน part นี้ก็ต่อจาก part ที่แล้วเลย แล้วก็มากับทีมเดิมครับผม แต่เพิ่มเติมคือรอเรียวเขาไม่ได้มาด้วยนะครับ อืม ก็ในทักซิก็เป็นคนสุ่มมาใหม่แทน
ยินดีต้อนรับสู่ rov
ซึ่งในเกมนี้ก็เหมือนเดิมครับ ผมก็นัดแนะกับออฟกับโลของผมว่าให้อะไปโบไป
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ไปเวท buff แดงมันเพราะว่าผมคิดว่าไอ้ทางอ่ะ อ้อยเนี่ย คือผมจำไม่ได้ว่ามันมี mana หรือเปล่าแต่ผมว่าคือมันต้องเริ่ม buff ฟ้าก่อนแน่นอน ผมก็เลยบอกโอเคมามาช่วยกันตี buff แดง ในตอนนี้ก็หลบ รีบมองเดี๋ยวพุ่ม แล้วก็ทางเคสเขาจะโจมตีเดี๋ยวผมว่าเคสอยู่นี่ก่อนอยู่ก่อนให้ไอ้อายาไปก่อน เขาก็เดินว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 น แล้วก็ผมว่าโอเคเขามาเคสอายาไปแล้วก็รีบมาเลย ถ้าเมื่อกี้เคสเดินมาแล้วอายาเห็นเนี่ยคือเราไม่ได้ buff ฟ้าแน่นอนไม่ buff แดง แล้วก็มาตีกันผม buff แดงนี้ แล้วอาญาเหมือนจะรู้ทันเหมือนแบบ สัญชาตญาณมันก็ นี่มาดูครับ แล้วผมก็โอเคอ่าอย่าสู้มากนะเพราะว่ามัน มีวีล่าแล้วก็คือผมก็กลัวแล้วก็เดินไปว่าโอเคอาปาแล้วก็มาสมทบพอดีก็ทำให้เราเก็บ first blood ได้ในช่วงเวลาหนึ่งนาทีนะครับผม อ๋อแล้วก็ในเกมนี้เราเจอเทลก็คือเป็นตัว late game แล้วผมเลยบอกเขาว่าโอเคถ้าเรารีบจบได้เราก็รีบจบก่อนเพราะว่าเทลมันแรง คือมันมีตอนที่ผมคอเกมหน้าล็อบบี้ตอนที่แบบเลือกตัวละครกันด้วยแต่ผมไม่ได้อัดเอาไว้ ก็คงไม่เป็นไรเพราะว่าในการเลือกตัวเนี่ยก็ ให้แบบ แบนๆตัวแบบหลักๆพวกแบบแก๊กอะไรอย่างเงี้ยพวกแก๊กที่ตัวล็อกๆอะไรอย่างเงี้ยไปก่อน แล้วพอในช่วงแบนช่วงที่สองเนี่ยเราก็ดูฝั่งนู้นอ่ะแล้วก็เออเดี๋ยวจะพากดีไหมเนี่ยอ่ะอ่ะก่อนโอเคเอา อ่าในการเลือกตัวเนี่ย ก็ให้คนแบนฝั่งที่เขาตำแหน่งที่ยังไม่ได้เลือกก่อนนะเช่นในตาเนี้ยคือก็เลือกแบนป่าไปเพราะว่าป่าก็คือเลือกมาอันดับซ้ายสุดเลย โอเคอ่ะกลับมาอยู่ในเกมต่อแล้วก็ในตอนนี้ ผมทีมก็นัดแรกว่ามาเก็บให้ได้สักตัวแต่ กลัวนะกลัวอ่อยกันด้วยเพราะว่าอ่อยนี่ก็ก็แรงนะ ก็พากันกลัวกันก็เลยว่าโอเคอ่ะ save save ไปก่อนแล้วก็ให้ป่าไล่เก็บคิวคิวฟรีไปเพราะว่า carry อ่ะนี่ไม่ได้ เพราะเมื่อกี้ mage อ่ะถ้าคุณดูดีๆคือเขาเดินแหลมมากคือเดินมาเลนกลางแล้วก็ไม่ได้กันไม่ได้ดู รอบข้างเลย ซึ่งผมแนะนำว่าให้คุณเดินเลาะป่าไปข้างหลังดีกว่าถ้าเกิดว่าเดินไปข้างหน้าอย่างเงี้ยก็อาจจะโดนแบบ โดนดักป่าอะไรเงี้ยก็จะเสียคิวได้ โอเคอ่ะก็กลับมาดู นี่เขาหนึ่งหนึ่งกัน ก็ก็คือเกมเดิมแล้วผมก็ผมก็คอเกมแบบว่าคืออย่าอย่าไปบู๊มากถ้าเกิดว่าไม่ไหวอ่ะ คือผมไม่ได้แบบไม่ได้พาทีมบู๊แบบฆ่าแบบสิบยี่สิบตัวแต่ผมพาทีมแบบ safe ที่สุดแบบค่อยๆหลายๆฆ่าแหละทำ damage ไปทีเล็กทีน้อยๆไป แล้วก็นี่ก็มาตีบัฟบัฟคีปไปตรงนี้ก่อน ตอนแรกว่าว่าจะไปตีตรงนั้นแต่ผมบอกว่าโอเคมันตีไปได้นะ เพราะว่าตอนนั้นถ้าเราตีไปอ่ะฝั่งนู้นจะเห็นว่าเราทำอะไรอยู่แล้วอาจจะมาขัดขวางเราได้ ผมก็เลยแนะนำให้รวมมามาตีทางนี้แทน แล้วก็มาเคลียร์คีปให้เมจหน่อย เพราะว่าเมจก็อยู่ไกล ถ้าเกิดว่าปล่อยไว้คือมันก็จะเสียเงินฟรี ในตอนนี้ object ทุกอย่างน่ะสำคัญหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคีปที่มาโซนเลนหรือจะเป็นป่าเป็นตัวป่าตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็เหมือนแฮร์รี่เขาเหมือนยังไงอะแหลมๆนะมันจะหิวอะเออเล่นไล่ฆ่าอย่างเดียวเลย ผมก็เลยนัดป่าไว้เหมือนเดิม คือใช้แผนเดิมที่กับกับเกมที่แล้ว คือดักรอแต่ว่ารอบนี้คือมันไม่ได้จริงๆอะโอเคโอเคเอาไปก่อนแล้วคือ แล้วก็อ่อยเมื่อกี้ก็มาล้วงเมจเราแล้วก็ออกมาทางนี้นะครับผม แล้วเราก็ล้วงเมจเขาคืน เป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม เพราะเมจฝั่งฝั่งเขาเนี่ยคือรู้สึกว่ามันแหลมมากเลยนะ แล้วก็ทาสีก็โดนเทลยิงยับยับเลย ผมก็เลยให้ให้รวมไปช่วยไว้ เพราะว่าไม่ต้องการให้ใครตายทักคนอ่ะ ถ้าเกิดไม่ใครพลาดตาย ก็จะเสียหมดเลย คือแบบเสียเงินให้เขาอย่างเงี้ยแบบให้เขาเกิดอะไรเร็วขึ้น ผมเลยอาสาจะยิงคนเดียวแล้วก็ให้โรมนั้นเคลียร์คีปให้ได้ที่สุด ไม่งั้นเทลในกลางเนี่ย คือดันกลางแน่นอน ผมเลยว่าให้เขาเคลียร์คีปแล้วก็ถอยมา พี่อย่าคีปอย่างเดียวแล้วก็เหมือนเดิมครับ คือดักรอเขา ดักรอเขามาฆ่า รู้สึกว่าอาญาเนี่ยไม่ค่อยเกาะหัวใครเลยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่ทางนี้ก็นัดแล้วว่าจะเอากลางกัน แต่ว่าอ่อยมันเนี่ย มันโหดสกายเฮยูอ่ะ แบบคือไททันมากไป ก็พากันกลัวเหมือนเดิมครับผม แต่ทางนี้ก็เกือบจะเสีย เสียบนไปแล้วนะ แต่ว่าป่าก็มาแบบ มา มาจัดการอ่ะ มาจาก มาแบบ มาท้อท้าท้าแล้วผมก็คุณได้บีเก็บ ไม่ได้เก็บแบบ คือทำ damage บอกว่าจะฆ่าอาญาให้ได้ แต่ว่าอาญามี skill อ่ะ เป็นอมตะ ก็ทำให้คุณได้บีเสียคุณได้บีไปแค่ส่วนหนึ่ง แล้วก็ได้เก็บแล้วก็ได้ป้อมบทมานะครับผม ในเกมนี้ความยาวหมดสิบสามนาทีนะ ก็อ่อยก็พยายามจะตีกลางครับผม ผมก็เลยรีบมาแล้วก็ อ่อยก็หนีไปนะ แล้วกลับมามาดักฆ่าต่อเนี่ย แต่ผมมาสามตัวแล้ว เขาจะกลัวนะ แล้วก็ มันขี่หลบไปแล้วก็ไม่ได้คิว ไทยเกมนี้ผมดูรู้ว่าอ้อยมันก็ไม่ได้แรงดีว่ะก็ก็ก็เริ่มแบบไม่ค่อยกลัวมันเท่าไหร่ แต่ก็ยัง save ตัวไปอยู่ ทางนี้ก็เลยนัดแนะไว้ว่าอาจจะมาเอาไอรีแล้วก็ให้ทาสีที่เป็น offlane อะยื้อเอาไว้ คือยื้อให้มันหิวอะแล้วผมก็คูในบิดเสียไปอีกแล้ว ทำให้แผนผมพลาดไปผมคิดว่าโอเคจะมาแบบมาคิว offlane เนี่ยเก็บ เก็บเงินอะเก็บตังค์เก็บเงี้ย แต่ก็พลาดไป
A blue team tower has been destroyed.
อ๋อแล้วก็เราก็เสียป้อมบนไปเพราะว่าป่าก็มากันไม่ทันนะ ก็ไม่เป็นไรเรื่องที่ป้อมแรก แต่ก็ทำให้เรา คือตอนนี้การเงินเราก็ยังนำอยู่นำเยอะด้วยครับ หลักหมื่นได้ที่เรานำไป ผมก็บอกให้ทีมโอเคอะเราต้องรีบจบไปแล้วเพราะว่าทางเทลทางแบบ แบบ กับไอรีก็เริ่มแรงแล้วเพราะว่าสองตัวนี้ก็เป็นตัวเด็กเกมถ้าเกิดว่ามันเกิดทีคือชิบหายแน่นอน เอาแล้วตอนนี้แล้วก็เสียสมาชิกทีมทาสีไปคนหนึ่ง แต่เขาก็ยืนให้เราเพื่อก็ดี แล้วโรมก็เลือดน้อยแล้วก็เลยบอกให้เขาถอยไปก่อน
A blue team tower has been destroyed.
แล้วก็เสียป้อมกลางไปนะครับผม แต่ในตอนนี้เราก็ได้ offlane เขามา แล้วเหมือนว่าป่าเขาจะหิวนะ ก็ แต่ว่าคือเขาไม่ตายแล้วเราก็คือป่าเราพลาดเองแล้วผมก็มาสมทบตามไม่ทัน แล้วตอนนี้อ๋อก็ว่าแหละว่าใครมาตีมังกรอายานี่เอง แล้วผมก็เดินมาเช็คมังกรเขาจะได้ว่าอาจจะตีมังกรกัน อ่ะไม่ใช่ถึงตามเลยวะ โอเคท่านี้แหละ ก็มาตีป้อมกันป้อมล่างเพื่อเอา เราต้องแบบกดดันเขาให้
A red team tower has been destroyed.
ได้มากที่สุดให้ เขาเล่นไม่ได้ แล้วเราก็มาดูมังกร แล้วก็ตีมังกรกันนะผมแต่ทางนี้ไอรีมาว่าก็เลยบอกว่าโอเคอ่ะถอยถอยถอยก่อนเพราะว่า เพราะว่าไอรีรู้แล้วโอเคว่าเราตีมังกรกันถ้าเกิดว่ามากันหมดเนี่ยอาจจะพลาดท่าได้ แล้วก็สุดท้ายมังกรก็ไม่ได้ตี ทำให้เราแบบไปบูไฟที่กลางเลนแล้วผมก็คูได้บีไปสวยๆแล้วก็เกือบหนี ตายมาไม่ รอด
Team tower has been destroyed.
แต่นั่นก็ทำให้ผมได้คิวมาหนึ่งคิวนะ เพราะว่าพามป่าเราก็
A red team tower has been destroyed.
ได้ตามมาเก็บงานได้ทันแล้วก็เก็บ triple kill ไปในตานี้ ของป่านะครับ
Double kill.
ตอนแรกผมไปเขาเครีบดันกลางเลย เพราะว่าทางว่าเราจะต้องการแบบดันเดนให้มันจบเร็วๆ แต่เหมือนป้าฝั่งเขาจะอันตีมาเคลียร์คีย์แล้วก็วิ่งไปหลบป้อมเลย แล้วผมก็มาอาสาที่จะดันล่างครับ ปล่อยเขาแค่ยื้อแบบล่อล่อล่อไว้อะว่าข้างบนว่าโอเคล่อมันไว้นะว่าเดี๋ยวผมจะตีนักล่างแต่เหมือนป่าของเขาก็จะรู้ทันเหมือนกัน แล้ว ก็สกายไฮโย
A red team tower has been destroyed.
วนไปรอบนึงแล้วก็มาเคลียร์คีป
A red team tower has been destroyed.
และทีนี้ผมก็ปล่อยให้คีปตีป้อมไป แต่ตอนแรกว่าจะไปเก็บ damage สุดท้าย แบบ
A red team tower has been destroyed.
กลับมาจะแบบ เอาโลโก้สวยๆเฉยๆแล้วก็ให้คีปตีป้อมไปกลับมา ในทางนี้ไอรีจะมาฆ่าผมครับ ผมเลยถอยมาแล้วก็สวนไปแล้วคูณบีบข้างๆแล้วก็ซอยกระจาปิดไปอย่างสวยงาม แล้วผมก็นับทีมาโอเคเก็บอีกตัวนึงน่าจะได้อยู่ แต่ว่าคือก็ไม่ได้ ผมว่าไล่ฆ่าอ่อยยากเลยเพราะว่ามันตัวมันเนี่ยเคลื่อนที่ได้บ่อยนะ ก็เลยนัดทีมาโอเคมาตีมังกรกัน แล้วก็ให้โรมแบบแทงให้หน่อย จะเห็นได้ว่าเนี่ยผมตีเนี่ย มันตีเบามากเลยนะ เหมือนในหมวดเนี้ยเขาแบบลด damage มันเลยแบบรู้สึกว่าอะไรก็ตีเบาไปหมดเลยอ่ะ ก็เลยมาช่วยกันตีมังกรครับ เพื่อเก็บ object สำคัญ แล้วก็เงินเราก็นำไปแล้ว สี่หมื่นในตอนนี้ อันนี้เรากลับมาคิดอ่ะ ผมก็ได้โดนเออผมให้เลิกปล่อยมังกรไปที่เลนล่าง ให้มังกรเนี่ยมันตีกันคีกันเอาเอง แล้วก็เราก็มาทำ damage ตรงกลางนี้ ก็คือได้ทีมดีเพราะว่าก็แบบ คือก็ฟังกันดีก็ไม่มี toxic อะไรก็ก็เล่นง่ายขึ้นมาเยอะมากเลย ดูแล้วว่านี้ก็เดินเข้ามาเนี่ยทาคิก็เปิดไปก่อนแล้วแล้วก็ไล่เก็บแล้วเทลก็ตีแรงมากเลยนะตรงนี้ ผมก็เลยบอกให้ป่าโอเคอ่ะป่าเคลียร์แบบเคลียร์บนแบบดันเลนมาให้หน่อยแบบเหมือนจะได้แบบไอ้นี่กันแล้วป่าก็ดักฆ่าจะดักฆ่าป่าแล้วก็คือก็ตามสติคือก็ไม่ได้คิวป่าเหมือนเดิม โอเคใกล้จบแล้วแหละเพราะว่าผมก็มาแยกดันล่างปล่อยให้มังกรตีไปแล้วก็ คราวนี้ยูมิเขาเขาเปิด อันตีได้สวยมาก
A red team tower has been destroyed.
ทำให้เราได้ป้อม ได้ป้อมในมาแล้วก็ ตีป้อมกลางกันต่อ
A red team tower has been destroyed.
แล้วผม บอกให้ทีโอเคอะเช็คกันหน่อยนะเพราะว่าฝั่งเราเนี่ยคือโดนตอดเลือดโดนฝั่งนั้นตอดเลือดบ่อยๆคือจะกลัวแบบคือฝั่งนู้นน่ะคือไม่กล้าเข้ากันมาแล้วก็คือต่อเลือดเราก็ว่าให้เลือดเราน้อยๆแล้วก็ค่อยเข้าโบดเดียวเดี๋ยวเข้าไปอืมอยู่ไกลๆกันหน่อยเพราะว่า แล้วก็นี่ ก็เล่นไปแล้วก็คูณในบีไปสวยๆเหมือนเดิมแล้วก็เก็บมาได้ หลายตัว สองสามตัวนะ แต่ทางนี้เขาบอกว่าโอเคอันไม่ต้องไม่ต้องได้ค่าแล้วรีบจบเลยตีป้อมกันอย่างเดียว มาทำให้เราได้ชนะในเกมที่สองมาแล้วก็ชิงถ้วยครั้งที่สอง โอเคอ่าเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันเลยนะครับ